สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมา react PASULOL นะครับผมตอนกุยนายฮอลและชีวิตติดหน่วง
ใช่
มา
อยากหน่วงแล้ว
สินะ
คือแบบกระแสมาแรงมากนะตอนเนี้ยคือแบบเห็น
เฮ้ยวันเดียวอ่ะ 1.6 ล้าน
จริงเหรอ
ใช่
ว้าย
ไปดูเลย
เราพลาดได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยแต่อยากได้การ์ดเขามาก
เออ
การ์ดเป็นยา
การ์ดโคตรปั่นนะ
เสียง
เฮ้ยไอ้ของใกล้หมดอายุกูจะเอาไปดู มึงตลกมากหรือไงวะ
อุ้ยนั่นขวานเคโทนะ
แม่ไป
จะงงเลยวะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เราดูตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันไม่ดี เข้ามาแล้ว
บ่ายโมง เราจะ
ไอ้เหี้ย
พี่หน่วงมาแล้ว
เรียนรอโดนเรียก
เฮ้ย
โดนดูด
ดูไปแล้วดูไปแล้ว
เขาไปเลยเขายังเด็กอยู่เขายังเปลี่ยนตัวเองได้
ไอรายการโหนกระแสป่าวะ
ผมขอโทษ
ชอบเพลงอ่ะ
ผมขอโทษผมไม่เคยทำให้แม่ภูมิใจ
มาแล้ว
อ๋อ
วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเถียงทันหน่วงกันอีกแล้วนะครับ
เอาเถียงทันหน่วง
และแขกรับเชิญของเราวันนี้คือเด็กติดยาที่ปล้นคนแก่หน้าป้ายรถเมล์นะครับพี่ถามจริงนะน้องชีวิตนี้ไม่มีปัญญาทำมาหากินคนแก่เลยเหรอน้อง
เหี้ยคนดู
หน้าโคตร
ขอโทษจริงๆพี่หน่วงผมไม่รู้ว่าผมต้องมาออกรายการพี่ปืนฟังพี่นะไม่ใช่พี่ที่น้องต้องขอโทษแต่เป็นสังคมที่เขาคอยจับตาดูน้องกันอยู่นะหมายถึงสังคมไหน
โอ้โห
เหมือนนรกอ่ะเหมือนนรกอ่ะ
สังคมนรก
ปืนรู้ไหมว่าไม่มีใครเขาเห็นด้วยกับปืนเลยนะนี่นี่นี่ดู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 นี่คอมเมนต์แรก ไอ้เหี้ย
<laughs>
สัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกอุ้ยดูเหมือนจะมีเรื่องสัญญาเข้ามาพี่อาจจะต้องปรึกษากับทนายพี่ก่อนนะ
โอ้ยอันนี้เหี้ยจริง
ผมไม่ใช่
ทนาย
แล้วไปดูดวง
ผมไม่ใช่ทนายผมเตะปาก
โซเชียลจะตัดสินแล้วว่าน้องเป็นคนผิดมีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหมล่ะ นั้นผมขอคุยกับแม่เป็นครั้งสุดท้ายหน่อย ตอนนี้ทีมงานกำลังติดต่อสายไปหาคุณแม่
เดี๋ยว
อันนี้เชื่อมจิตแล้ว
ตรงไหนมัน
หรือเปล่า ฮัลโหลแม่ปืนอยากจะขอโทษอุ้ยดูสิหมดเวลาแล้วต้องขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
แย่
ไม่เดี๋ยวก่อน
โอ้ย เครื่องปั่น
โอ้โห ติดเลทจัด
ห้องเช่ากู
ทำไมพี่เราต้องทำแบบนี้ทุกๆบ่ายโมงเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไรหรอกฮอนเดี๋ยวนั่งโง่ๆอีกชั่วโมงครึ่งก็จบแล้วโอเคอย่าลืมลบทุกอย่างที่มึงเคยโพสต์มาตลอด12 ปีด้วย
12 ปีเลย
<laughs> พวกมึงจะไปกลัวอะไรนักหนาวะพี่หน่วงมันไม่ทำอะไรมึงหรอกถ้ามึงไม่ทำตัวปัญญาอ่อนน่ะ
คนที่โดนมีแต่คนตาดำ
เฮียแล้วนะทุย
มึงก็รู้ว่าคนออกรายการพี่หน่วงเยอะกว่าคนโดนโจมตีโดยฮิปโปโปต่อปีซะอีกเราจะโดนดูดเข้ารายการเมื่อไหร่ก็ได้ รายการพี่หน่วงเขาเป็นกลางเว้ยถ้ามึงไม่ได้ทำตัวให้ใครเดือดร้อนหรือว่าเป็นขยะสังคมเขาก็ไม่ดูดมึงไปหรอก แต่ถ้าคิดในแง่ดีพี่หน่วงก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้คนสนใจถึงปัญหาและช่วยให้สังคมของเราปลอดภัยจากคนเลวมากขึ้นนะ เอาล่ะก็ดูเหมือนว่าต้องจะสำนึกแล้วเพราะฉะนั้นพี่จะให้ต้องเลือกอยู่2ทางนะ หนึ่งต้องจะโยนตัวเองให้โซเชียลกิน หรือต้องจะแก้ไขเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ผมจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองครับพี่หน่วงดีมากน้อง
เฮ้ย
ๆเฮ้ย
เชี่ย
โอ้โห
โอ้โหไอ้นี่ก็ซาดิสเกินอ่ะ
โอเคกูหิวข้าวแล้วเดี๋ยวกูไปร้านไก่ลุงน้อยจะเอาอะไรมา เอ้ยนี่มึงจะไปไหนนี่ยังไม่พ้นบ่ายสองเลยนะ
เหมือนซอมบี้
กูก็แค่ไปซื้อไก่มันจะเกิดอะไรขึ้นได้วะ แล้วถ้ามึงเผลอเดินไปสะดุดขาคนพิการขึ้นมาล่ะ ไปเจอแฟนเก่าสมัยม.ต้นมึงอ๋อแบบนั้นเป็นเรื่องแน่นอน
โอ้ใช่เลยดราม่าโลกแตกแน่นอน
มึงชีวิตนี้กูไม่เคยทำตัวปัญญาอ่อนพี่หน่วงมันไม่มีเหตุผลต้องมาขยี้กูหรอก นั้นถ้ามึงจะออกไปก็อย่าลืมใส่เสื้อคลุมแล้วก็พ่อมึงซื้อให้ด้วยละกัน
มีการทำตัวปัญญาอ่อนเหรอ
โอเคโอเคโอเคงั้นฝากหยิบน้ำมันดีเซลมานี่
เฮ้ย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 
อ๋อ
อ๋อเนี่ยแหละสุดยอดไก่ ลุงน้อยป้าสีผมเอาสะโพก2ข้าวเหนียว4เหมือนเดิมเลยนะ อ๋อวันนี้มาเร็วดีนี่หนูนายนึกว่าจะมาเย็นเหมือนเคยซะอีก วันนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยกะว่าจะกินรวบยอดไปเลยนะลุง เอ้ยผมเพิ่งเห็นนี่มันตอนบ่ายโมงกว่าลุงไม่ใส่ชุด
ใส่ชุดกันหน่วง
เสร็จแล้วกินไก่ย่างมา
กันหน่วงเหรอ
กินไหม
อ๋อก็ชีวิตลุงก็สงบดีไม่ได้มีดราม่าไม่ได้มีเรื่องอะไรให้พี่หน่วงต้องดูดไปทำรายการลุงก็เลยคิดว่าไม่ต้องใส่หรอกไอ้ชุดนั่นนะ <laughs> ใช่เลยลุงไอ้เพื่อนผมมันชอบขี้ป๊อตผมก็บอกมันแล้วพี่หน่วงไม่ทำอะไรหรอกถ้าเราไม่ปัญญาอ่อนน่ะ <laughs> พูดถูกวันนี้ลุงแถมให้เลยอีก2 ปีกินเยอะๆจะได้โตไวๆนะหนูนาย
หนูนาย
อ๋อลุงใจดีเกินไปแล้วนี่แหละทำไมร้านไก่ย่างลุงคือสุดยอดในใจผมเสมอ สีเอ้ยช่วยตักข้าวเหนียวสีให้หนูนายหน่อยสิจ๊ะ เอามือเหี่ยวๆของแกตักเองสิว่าฉันเบื่อแล้วที่ต้องมาย่างไก่ดำๆของแกฉันจะไปอยู่กับสตีเฟน
เอาแล้วพี่หน่วงมาแล้ว
สี นี่เธอนอกใจฉันจริงๆเหรอเนี่ย
เอาแล้ว
ฉันนอกใจแกมา3 อาทิตย์แล้วเรานั่งระหังตุ้มๆกันอยู่ในห้องครัวแกยังไม่รู้ตัวเลย
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวโดนดูดแล้ว
นั้นเสียงแปลกๆเมื่อคืนก่อนก็คือแกกับสตีเฟนสินะ
สตีเฟนเลยเหรอ
สตีเฟน
สตีเฟน
ทำไมสตีเฟนตัวขนาดนั้น
แต่มันได้
โอ้
โอ้ย
เอามาแล้วจ้า
เรียบร้อย
เวลาของลุงจะหมดแล้วหนูนาย ไม่ลุงมันยังมีเวลารีบส่งไก่มาให้ผมเร็ว ลุงพยายามใช้ชีวิตอย่างสงบ
ประเด็นคือมันจะกินไก่
ชีวิตแต่สุดท้ายลุงก็หนีชะตากรรมไม่ได้ ไม่
ลุงจะตายแล้วเหรอลุงอยากกินไก่
ลุงไม่อยู่แล้วก็อุดหนุนร้านไก่อื่น
แต่ลุงยังไม่ทำอะไรเลยปะ
ไปเป็นพยานสุดท้ายโดนด้วย
ใช่ก็ลุงโดนนายลุงโดน
ร้านไก่เลย
นี่ดูนี่ดูแชทที่เมียคุณคุยกับชู้นะ ไม่น่าเลือกมันมาเป็นผัวเลย โง่ชิบหาย
เว้นมาโคตรแย่
พันหมด
โอ้
โหเสียง
อ้าว เอาแล้วลุงโดนเหรอ
ลุงบึ้มอ่ะ
หมด
แล้วไม่ลุงโดนโอ้โหยินหนวดขึ้นเลยไม่ได้กินไก่
อย่าโยนอนาคตมึงไปแบบนั้นสิวะ
ตกอะไร
พวกมึงจะพูดอะไรก็ได้แต่ไอ้ผมสวยนั่นมันขโมยรอยยิ้มในชีวิตกูไปแล้วและกูจะไม่หยุดจนกว่าจะเอาสิ่งที่มันรัก
เอ้า เออ
มึงจะทำยังไงนะ กูจะเผารายการมันด้วยโมโลทอฟค็อกเทล
นี่ขวดนม
กูไม่น้ำนน
รายการมาหลายปียังไม่มีใครหยุดพี่หน่วงได้เลยนะ กูเนี่ยแหละ
เดี๋ยวผมเวลาเลยเดี๋ยวโดน
คิดการใหญ่
โดนดูดแน่เลยพูดกันอ่ะ
เอาแล้วติดแล้วติดแล้ว
เดี๋ยวพี่หน่วง
ดิ้นอย่างนั้นแหละพี่หน่วงชอบ มึงรู้ใช่ไหมว่านี่มันโคตรปัญญาอ่อนเลย ใช่ปัญญาอ่อนแน่นอน นี่ทุกคนผมมีเหรียญ2เหรียญแล้วเมื่อไหร่ที่ผมโยนเหรียญ2เหรียญ
อ๋อโพซีวุฒไง รู้จักปะแต่ก่อนอ่ะ
โพซีวุฒ
ที่มันช่างมันเถอะ
ดูมันขนานกันมันขนานกันเป็นเส้นตรงเลย
เอาละ
คุณแม่ครับมีอะไรจะบอกลูกชายวัย38ของคุณไหมครับ
มา โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วหางานทำสักทีเถอะลูก
หนูก็กำลังวิ่งตามฝันของหนูอยู่เลิกยุ่งกับหนูสักทีสิแม่ อ่ะเป้าหมายกินเหยื่อแล้วตายซะไอ้ผมนุ่มสลวย
ไอ้ผมนุ่มสลวย
และต้องได้รับผลกรรม คาถาเพลิงโอลิมปัส
คาถาเพลิงมาแล้ว
เอ้า แล้วพี่หน่วงไม่โดน
พี่หน่วงไม่โดนวะ ไม่
ยิ่งกว่าเฮลิคอปเตอร์
มันไม่คุ้ม ไม่จนกว่ากูจะเอากุ้งหนีบจมูกมัน เหมือนว่าตอนนี้จะมีกลุ่มเยาวชนพยายามจะฆ่าผมด้วยซีฟู้ดอยู่นะครับ
ซีฟู้ด
เราจะกลับมาพบกับพูดคุยกับพวกเขากันหน่อยนะครับ
โดนดู
แล้วเรากำลังจะออกรายการพี่หน่วง
ไม่นะ
มาแล้ว
ไอ้นายตื่นเร็วเราต้องรีบออกไปจากที่นี่พี่หน่วงมันเอาฮอนไป นี่พวกมึงเอาไก่ย่างกูไปไม่พอยังจะเอาเพื่อน
มันห่วงไก่ย่างสุดแล้วนะ
ตอนนี้เพื่อนของเจ้ากำลังถูกบดขยี้ในช่วงแรกของรายการเถียง
ลูกน้องพี่หน่วง
จงฟังและปลาบปลื้มเพราะไม่ใช่ทุกเคสที่โดนดูดขึ้นมาจะถูกพี่หน่วงนำไปขยี้ เลือก
โอ้โห
คุณทีมงานถ้าไม่เอาผมออกรายการก็ปล่อยผมไปจ้างผมโดนดูดมา6 ปีแล้วต้องขอโทษด้วยเรื่องของคุณปัญญาอ่อนแต่ไม่ตลกพอสำหรับพี่หน่วงพี่หน่วงจะเก็บไว้กินทีหลัง
กินทีหลังนะ
ดูเหมือนจะหมดช่วงแรกแล้วต่อไปก็ตาม
เฮ้ยเฮ้ยหน้าของคุณนะ
พี่แจ็คพี่แจ็คว่า
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
อาจารย์น้องไนท์
ที่เขาเนี่ยที่เขาบอกว่าโลกจะแตก
อ๋อ
ที่แม่งใช้เครื่องอ่ะเครื่องพูดอ่ะ
ปลอดภัยแล้วไอ้น้องชาย
เฮ้ยมาแล้ววะ
เอา
และนี่มันอะไรอีกวะเนี่ยดูเหมือนว่าพวกแขกรับเชิญกำลังรวมตัวก่อกบฏ เอ้ยโยโย่ฟังนี่พี่น้อง
สรุปนี่ใครอ่ะ
เนี่ยมันมีนี่มาด้วยอ่ะแฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่ใช่นะมันดับเบิลดอ
เออดับเบิลดอ
7-8 คนที่ไม่ใช่เมียกูก็เรื่องของกู
นี่ใคร
สรุปคนตรงกลางคือใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อนี่ว่าที่เอาผ้ารัดหัวป่ะ
เราจะหลอกก่อผู้ชาย
มาแล้ว
เมียเลี้ยงพิษบูขย้ำหัวเด็กมันก็เรื่องของเราบอกว่าโย่
โย่
อ่ะกูห้อมล้อมไปด้วยพวกขยะสังคม อะไรได้เมื่อกี้เพื่อนผมโยนระเบิดขวดใส่พี่หน่วงเขายังไม่เป็นอะไรเลย โย่พยายามได้ดีไอ้น้องอย่ามาแตะตัวกูกูเรียกตำรวจจริง
สามารถถูกทำลายจากอาวุธคมมีดหรือเพลิงไฟได้ แต่ทางเดียวที่จะทำลาย
โคตรจี้เลยอ่ะ
ทำลายจากภายใน จงดู ศาสตราวุธที่สามารถทำลายพี่หน่วงได้
จริงอ่ะ
นี่พวกมึงอามกูเล่นใช่ไหมเนี่ยที่ไว้ถุงปัญญาอ่อนนี่จะทำลายพี่หน่วง เหี้ยอะไรเนี่ย
ชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
เอาเหี้ยอะไร
เอาเหี้ยอะไร
เขาก่อนที่เขาจะฆ่าอาวุธเดียวของเรา
ปล่อยกูปล่อยกู คือเขาเป็นใครอะเขาเป็นอะไร
นี่คือพี่เอ็มตัวเต็ง และเขา มันนานมาแล้วพี่เอ็มเคยทะเลาะกับเพื่อนบ้านจนเขาโดนดูดมายังรายการพี่หน่วง คุณเอ็มครับ คุณรู้หรือเปล่าว่าการเอา
เอ๊ะลูกป้าผมออกรายการผมดังแล้ว
คุณเอ็มครับ คุณเอ็ม ด้วยความรำคาญพี่หน่วงเกินขาดสติและได้ทำตัวปัญญาอ่อนกลางรายการ พวกโซเชียลไม่เห็นด้วยมากๆ พวกเขาเลยตัดสินว่าพี่หน่วงคือคนที่ต้องถูกกิน แต่โชคร้ายที่พี่หน่วงไว้ตัวทัน และหลังจากนั้นพี่หน่วงก็ปิดรายการไปหลายวันแล้วไม่ยุ่งกับพี่เอ็มไปอีกนาน และนั่นคือสิ่งที่ใกล้เคียงกับการเอาชนะพี่หน่วงมากที่สุดแล้ว
ใช่แล้วและเพราะพี่เอ็มตัวตึงความน่ารำคาญ
นี่แหละ ความหวัง
พี่เอ็มจะทำให้พี่หน่วงโมโหสุดๆจนไม่สามารถตัดสินใจอย่างเป็นธรรมและสุดท้ายเขาก็จะเป็นคนปัญญาอ่อนเหมือนกับโอ๊ยเลิกตอนแล้วสิ
ปิดไว้อย่างเดิมได้ยังวะ
<laughs>
ความล่าช้าด้วยนะครับดูเหมือนว่าแขกรับเชิญของเราอีกสองคนจะทำตัว
เอ้ยเมื่อกี้ดูถ้ามีคนแบบนี้จริงอะแบบที่แบบต่อตลอดเวลา
อุ๊ยดูเหมือนว่าจะมีรายงานเข้ามาว่าแขกรับเชิญเรากำลังก่อกบฏกันนะครับ
รู้สึกไงวะ
ทีม
นักโกร
งานฝากติดต่อคุณเก่งพลังช้างให้หน่อยได้ไหมครับ
เชื่อมจิตพลังช้าง
เก่งพลังช้าง
เก่งมาเลยจ้ามาแล้ว
มึงว่าฮอนตายหรือยัง แล้วมันเคยด้วยเหรอวะ
ทางเข้ารายการอยู่ข้างหน้านี่เอง
เอาไม่ เฮ้ยเรามาได้แค่นี้ป่ะ
ไปเลยเจมี่ทำภารกิจให้สำเร็จ
ฮะเจมี่
ไม่ถ้าไม่มีนายน้องไอซ์จีสมอง
ได้ดีสมอง
ได้จริงๆสมอง มาอุ้ย
มาแล้ว
ใครน่ะ
เก่งพลังช้าง
ลาดบอส
โอ้โห
มาแล้ว
กันจอมพลัง
ไม
ไปเอง
่
อย่าหันหลังกลับมานะ
อะไรนี่มันเก่งพลังช้าง
เก่งพลังช้าง
เก่งพลังช้าง
ฉันตายไปแล้ว นิพพาน
นี่ผ่าน
นิพพาน
เฮ้ย
โอ้ย
เข้าถึงนิพพาน
โหดเกิน
ปัก
โอ้
เอื้อ
ไปกันเถอะโย่
เจ้า
ยังจะโยกด้วยนะ
เราต้องทำให้สำเร็จ
เขาคือใคร
บอกเลยว่ากู
เว้ย
วะสรุป
ไม่สงสารเฮียอะไรพวกนี้ทั้งนั้น พี่บอกเลยนะฮอนถ้าฮอนบอกพี่ดีๆตั้งแต่แรกน้องก็ไม่ต้องมาแถสีข้าถลอกแบบนี้หรอกเอ้ยโย
สีข้างตลอด
ยุคแห่งการขี้เสือกของแกจบแล้วโย โอ้แม่เจ้านั่นฮอนเหรอนั่นน่ะ
โอ้ย
โอ้โห
เงียบๆน้องไอจีสมองจะไม่ตายฟรีวันนี้แกไม่รอดแน่พี่ดวงโย
อ้าว
อุ้ยจะรอดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้หรอกนะ เหมือนที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ารูปนี้มันรอดมาได้ยังไงทีมงานเปิดภาพเลยครับ
เฮ้ย
โอ้ย
หรือเปล่าครับ
เฮ้ย
เอ้ยโยเดี๋ยวนั่นรูปส่วนตัวผมนี่อุ้ยถ้ามันส่วนตัวมากทำไมมันไปอยู่ในแชทแม่เมียคุณได้ล่ะครับ
ฮะ
แชทแม่เมีย
เอ้ย
อ๋อดูเหมือนว่าจะมีคนรับแรงกดดันทางสังคมไม่ไหวทีนี้ต่อไปเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของเจมี่กันอยู่
รับแรงกดดัน อ๋อไอฮอนก็โดนแรงกดดัน
เรียบร้อย
นะครับรู้สึกยังไงที่ลูกคุณกำลังจะล่อแม่เมียชาวบ้านนะครับ ไอ้ลูกชั่วฉันไม่ได้สอนให้แกโตมาเป็นโอ้หัวใจฉัน แกตายแล้วหัวใจฉัน ทีมงานโทรตามวัดที่มีเด็กเนรคุณฆ่าพ่อแม่กลางรายการอีกแล้ว
โอ้โห
ถ้าผมไม่ใช่ทนายให้ผมเตะปากมาสักทีเหรอพี่หน่วง
สุดยอดจริง
แรงกดดันมันเยอะเกินไป
เว้ย
เอาล่ะดูเหมือนว่าเราจะขยี้จนเนื้อเปื่อยแล้วทีนี้ก็ส่งให้โซเชียลกินได้ ไม่จิบรถด้วย นั่นน่ะเหรอที่เขาเรียกว่าขยี้อะ
แบบนั้นแหละมึงไม่เคยดูรายการเหรอ
เราต้องรีบเปิดซิปพี่เอฟก่อนพี่โหน่งจะฆ่าเรา
กูมาแล้วไอ้ฆาตกรไก่ย่าง
เกิดก่อนไก่ย่าง เอาไก่ย่างกูมา
ที่พยายามจะฆ่าผมนะครับเปิดรูปได้เลยทีมงาน
เอาแล้วอุ้ยอะไร
เฮ้ยหนู
นี่ไงตอนเก่าๆไง
อ๋อเออ
ไม่
อุ้ย
รู้ไหมว่าหนูตัวนั้นทำลายชีวิตและทรัพย์สินมูลค่าตีรวมกันกว่า870ล้านบาทและตอนนี้พวกมันก็ได้หลุดไปสู่ธรรมชาติกลายเป็น alien species ทำลายสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศของเราอยู่คุณรู้สึกยังไงบ้าง
หัวข้างด
อ่า
รูปต่อไปเลยทีมงาน
เฮ้ย
วาดรูป
อ๋อนี่ไง
แมลงสาบ
แมลงสาบของคุณทำร้ายคนไร้บ้านใช่ไหมครับ
มันจะแดกเพื่อนกูได้
ใช่แล้วสุดท้ายเราก็มีแขกรับเชิญที่อยากจะเจอคุณด้วยนะครับคุณนายกล่าวสวัสดีพ่อบุญธรรมของคุณได้เลยครับคุณจับบับว่าอุ้งกะบุกกะ
เดี๋ยวจะบับวามึงรอดไปได้ยังไงวะ
อุ้งกะอุ้งกะอุ้งกะบุกกะเขาบอกว่าเขาใช้แม็กสกอตเทปแล้วก็กาวตาช้างอุ้งกะบุกกะแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นว่าเขาจะฟ้องคุณให้หมดตัวทนายมีความคิดทางกฎหมายยังไงบ้างครับ
เตะปาก
คนเรื่องจริง
ไอ้นาย อุ้ยดูเหมือนว่าจะเหลือแค่เธอแล้วนะพ่อคนเก่งโอ้ใช่พูดถึงพ่อ แมลงสาบตัวนี้น้องเลี้ยงมากับมือใช่ไหมครับ นี่น้องรู้หรือเปล่าว่าแมลงสาบตัวนั้นจะเติบโตมากลายเป็นฆาตกรโรคจิตถลกหนังชาวบ้านเขาไปทั่วน่ะแล้วตอนนี้ก็ยังลอยนวลอยู่ด้วยนี่พี่ไม่อยากคิดเลยนะว่ากว่าจะจับได้นี่คงตายกันเป็นร้อยก็เพราะไอ้ปีศาจที่น้องเรียกว่าลูกน่ะ คุณพ่อไว้ใสอะเนาะ
บีบ
แล้วดูเหมือนว่าพวกเธอจะโดนขยี้กันหมดแล้วต่อไปก็เป็นตาโซเชียล อุ้ยดูสิเหมือนจะมีคนไม่รู้จักสำนึกพี่ถามจริงเถอะโดนแรงกดดันทางสังคมไปมากขนาดนั้นน้องยังกล้าเอาหน้ามาเสนออีกเหรอ
กูเนี่ย
หา
กูบอกว่ากูหน้าด้าน
มาแล้วพี่หน่วงโดน
ไอ้นายดูมันได้ผล ทีมงาน เอามันออกไปที เอามันออกไป
เกี่ยวไว้กูนะ เอามันลง พี่หน่วงใช้กำลังกับแขกรับเชิญว่ะทำไมไม่ฟังทั้งสองฝ่ายวะไม่เห็นมีเหตุผลเลยพี่หน่วงแม่งปัญญาอ่อน
นั่นแหละ
พี่หน่วงโดนเลย
ประเด็นศึกประเด็นศึก
ชิงไปอนุญาตทนายผมทีผมเตะปากมันไม่ได้นะผมยังเป็นทนาย
รีบหนีกัน
โอ้ย
กูไม่ใช่ทนายแล้วเอาปากมาดิกูจะเตะหมดเลย
เอาตุ้น เอา
คิดดอกเบี้ย 3% เลย
เย้
ขายไก่บนสวรรค์อย่างสงบได้แล้วนะลุง
จะบ้า
พวกเราทำได้เพื่อน ไม่ต้องอยู่อย่างหวาดกลัวอีกแล้ว
สภาพ
แต่มึงจะตายแล้ว
ไม่มีไอ้ขี้เสือกนั่นกระทืบเมียง่ายขึ้นเยอะเลย
อันแม่ขอบคุณพวกเยอะมันเด้อ
โคตรแย่
เรา สังคมไม่มีพี่หน่วงชีวิต
เพลงดีวะ
จบแล้
จบแล้ว
ว
19 นาที
เอาจริงปะตอนแรกที่เห็นว่าออกมาตอนแรกนึกว่าจะนี่นะเว้ยจะแบบบินแล้วแบบโดนฟ้องอะไรเงี้ย
เออ
นึกว่าจะโดนฟ้อง
ก็รอดูแล้วกันนะ
แต่รู้ป่ะแบบว่าโหนกระแสกับกันจอมพลังมาคอมเมนต์
มาคอมเมนต์เลย
ยังเวอร์อะ
เขาคอมเมนต์ว่าอะไร
จำไม่ได้ละตอนคอมเมนต์อะแต่ทำออกมาดีนะชอบมันสะท้อนสังคมด้วย
รู้สึกว่าเขาแบบก็ตามกระแสแล้วก็แบบทำคนที่เคยออกรายการมาหมดแล้วก็แบบตัวเป้งๆอ่ะ
ถูกใจเอกสายต่อ
<laughs>
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
เออ
ปั่นจัด
ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอีก
จะหยุดไหม เจ้าของช่องไอ้ไม่โหนกระแสอะไร
รอดู
สวัสดีครับพี่หน่วงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ชื่อจริงชื่ออะไร
ก็ ฮะ
ชื่อจริงชื่ออะไร
พี่หนุ่มหนุ่ม
โอเคโอเค
ก็
ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย
ครับผม กด Subscribe ครับ ครับ
วันนี้ก็จบเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
าย
ับ
อย่าลืมใส่ชุดกันหน่วงกันนะ
ปั่นจัด